อันนี้เราเล่นเป็นวิสทะเลือร์นะวิสทะเลือมันจะเล่นตัวเฮียอะไรละไอ้มิสวอรก็มีเล่นแค่เนี้ยไอ้เฮียมันยังมีกี่ตัวพี่วอรให้เองน้องพี่วอรให้เองพี่วอรให้เองนะ We will see who possesses the best strategy And with cái xe pia và bong đây. Of course. Oh yeah. Nì cái đi. Giờ này sẽ xe vào nó mát. Ơi ơi. ไอ้สั่นไอ้สั่นเฮ้ยเอาสกิลใครอ่ะมันบอกกูไม่เข้าไปแล้วกูเอามาเตอร์อาร์มดีกว่าน้องเท้าเขาสีแดง ไอ้หี่ทำเฮี้ยอะไรแม่นมัดจะสันก็ไม่สั้นตันสามดิครับอย่างนี้ไอ้เฮี้ยเด็กๆไปน้อง โอ้ข้ามาโง่เหงาตั้งขาเลยครับเฮียเขี่ยเลยมัมมสสวยเขี่ยได้เลย,ยสัตว์ กูเสเลเยอ์ดิสัสคนตีเนาะเฮียข้ามาด no ิ

อามันยสัวเอะไรกูเนี<ป>่ยยอะไรไงสัมันมัดท้ายกูก็ได้หนีที่อ่ะันก็ไม่ตัน โหหัเกินลูกพี่หดเกินลูกพี่อพไอเหี้อที่เป็นบูดูจัสเตอร์สแตนโคตรปวด มันไม่เข้ากูก็ไม่เข้าเลยเราจับไอ้ที่มันมานดีกันเต,เ,ตเนี่ย <ion up some more Denisoro> with in with the noon. Out with the odd. Nice. Take care you. Trade carefully. Of course. Haste! Trade carefully. How could you order course. Serial killer! Yeah, I started. I How you

Blue r tha โอ้ปีเตอร์นี่ปีเตอร์เก่าจังวะ sáng bang. cô nãy nãy đi qua. Bang, nhỉ bang, không làm, mai đâu You'll come back Why the draw? Out with the odd Of course. Out with the order. Out with yeah. Like taking candy from a baby. In with the new, out with the old. Trade carefully. So the old is are best, are they? bay qua ừ chẳng quá phạt ừ chẳng quá hi à One needs to learn other techniques. Of course. free đây. Be โดนเทอะไรเนี่ยโอ้ไโอยไม่ได้ Ừ. Hmm. Kiêu chăng. Of course. Ta phá đấy. Chu ơi, theo chăng luôn. The yeah. Of course.

khó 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 đây <cởigettable> khó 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 đây đây khó cô khó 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 สเฮ mm ้ยกูดนแล้วแตกสวเปอโอ้ยคอนได้ไหมสู้ได้สัตว์คอนทำเหียอะไรสั สู้มันดิว่าแนววัดฟ้าโอ้โหเยอะตังค์ไม่มีโอ้โอโดนเที่ยงเนี่ยจะสู้กันจะสู้กัน

เชี qui, oh ่ยอเลยโลเดินมาดูไห <ma> <Bread lucky. can> ้ดิเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วโอ้โหยังไม่มีโมทโเลยนะนี่จะสันมาด้วยมึงไสัตว์